สวัสดีครับชาว YouTube ครับ วันนี้เราไปดูสุนัขพันธุ์ยอร์คเชียร์เทอเรียเจ้าของใจดีใจดีนะครับ ความโชคดีของน้องหมาตัวนี้ก็คือสามารถใช้ harness ในการฝึกได้ แต่ผมบอกเลยว่าหนึ่งในห้าสิบได้ครับ เพราะว่าน้องหมาตัวนี้ครับ หัวอ่อนหัวอ่อนมันก็เลยสามารถใช้ harness ได้นะครับ ก็หวังว่าถ้าใครฝึกตามด้วย harness นะครับ ก็ผมขอลุ้นด้วยนะครับว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า แต่บอกเลยครับว่าค่อนข้างจะยากครับถ้าใส่ harness ในการฝึกนะครับ จากที่บอกน้องหมาสติดีฉลาดไหวพริบดี แล้วก็หัวค่อนข้างอ่อนครับไปไปชมพร้อมกัน
แบบนิ่งขึ้นสงบ
คุณตาลอ่ะคุณตาลเดี๋ยวยืนตรงนี้ที่เดิมอย่างนี้อย่างนี้
ตรงนี้
ดีกว่าดีกว่า harness เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ช่วยทำให้เกิดสมาธิกับเราเลย
อ๋อต้องใส่ปลอกคอเท่านั้น
มันเป็นการหิ้วไปหิ้วมา หูไม่ได้หางไม่ได้ แต่หยุดเป๊ะแสดงว่าซ้อมมาแหละหมาเลยรู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ระบบความคิดเขาไม่ไม่ไม่ติดไม่คือเหมือนกับว่าไม่ไม่เรียนรู้ผ่านเราเพราะหูเนี่ย ไม่อย่างนี้ แล้วหางยังแบบมีเกินหลังเล็กน้อย แต่ยังดีนะ รอบแรกขึ้นอย่างนี้เลย
คอย
ขยับกลับไปใกล้ๆ แล้วชมเก่งมาก
เก่งมาก
ว่าไม่ได้ไม่ได้สนใจนะว่าลูก้าจะขยับหรือไม่ขยับ แต่ผมสนใจระหว่างที่คุณตาลกำลังสั่งลูก้าเนี่ยลูก้ามี reaction การมองไหมจะเห็นว่าลูก้าไม่มอง ไอ้ตัวนี้ต่างหากที่เป็นตัวบอกว่าสิ่งที่คุณตาลกำลังบอกว่าคอย แล้วมันร่วมมือไม่ร่วมมือ
อืม
นึกออกไหมเพราะบางทีทั้งหมดที่เราเช็คเช็คการมองเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าที่มันไม่ขยับเนี่ยบางทีมันอาจจะแค่บังเอิญไม่ขยับ
อ่ะ
แต่มันไม่เรียนรู้นึกออกไหมผมอาจจะเป็นคนแปลกหนึ่งผมไม่ได้สนใจว่าเจ้าของจะสั่งได้ไม่ได้ ผมสนใจ reaction ที่มันกำลังทำอยู่
อืม
จะเห็นว่ามันหลบตา แล้วหูไม่รู้อ่าอันนี้เราจะตีไม่ได้เลยว่าตกลง
แล้วเวลาเขาเอียงคอนี่คือยังไง
สงสัย
อะไรอะไรอย่างงี้
สงสัยอ่าแค่สงสัยครับ ไม่ต้องไปซีเรียสแต่ระหว่างแต่ถามว่าทำไมเราต้องซ้อมงี้ เพราะว่า leader walk อะจริงๆแล้วมันเป็นการเปิดใจที่ผมบอกศูนย์ไปหนึ่งคืออย่างที่บอกคือผมสนใจ eye contact ผมสนใจตัวนี้ไอ้ตัวนี้คือสะพานเชื่อมระหว่างเรากับเขา เพราะถ้าเขาไม่มองแสดงว่าใจเขาไม่มี
อืม
แล้วตอนนี้คืออย่างที่บอกคือตอนเนี้ยเวลาคุณตาลอย่างเงี้ยขยับออกมาปุ๊บคอยจริง ๆ มันก็คือคอยจริง ๆ แต่ว่ามันไม่มี reaction ในการรู้สึกว่าฉันคอยแม่นะแม่ขยับลอกไปนึกว่ามันคอยมันคอยแบบ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าตกลงมันนะมันแค่ไม่กล้าขยับหรือเปล่า
ยังไม่รู้ว่าเราสั่งอะไร
ใช่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันขี้เกียจขยับหรือเปล่า
อือฮึ
นึกออกไหมแต่คราวนี้ไม่เป็นไรเราจะ warm ไปก่อนให้คุณตารู้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะทำทิศไหนบ้าง
ไป
ขยับ อ่ะอันนี้ได้กับ
เก่งมาก
อ่านี่ได้ eye contact คือตัวนี้
คอย
ตัวที่มองหน้า
เก่งมาก
แต่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถามว่าทำไมเราต้องให้มีสมาธิ เพราะว่าถ้าเขามองคุณตาลบ่อยเข้าชินอะเวลามันเจออะไรก็ตามอะมันจะไม่มอง connect ว่าแบบนั่นคืออะไรมันจะมองแม่ก่อน
อ๋อมันจะเชื่อ เชื่อใจเราก่อน
ใช่ มันต้องมองเราก่อนจริงๆไง
คอย
ขยับแล้วก็กลับที่เดิม แล้วก็ชมทำสามที
เก่ง
กูกระดิกแบบน้อยมาก แต่เริ่มได้แล้วล่ะ เริ่มบังคับเยอะๆได้ ชมเลย
เก่งมาก
จับตัวเลย ใช่ เวลาเรา